สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาดู พันธุ์ไม้ที่ชื่อว่า Alocasia นะคะ ตัวนี้เป็นในกลุ่ม Black Velvet นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าต้นแก้วสารพัดนึกค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยเราจะมีไหมนะคะ อันนี้คือต้นแก้วสารพัดนึกที่สวีเดนนะคะ ลักษณะใบเขามนกลมนะคะ มีลวดลายที่เห็นชัดเจนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือยอดของเขานะคะ ยอดใบใหม่ที่กำลัง แทงขึ้นมาเนาะ นี่ค่ะ ดูได้เลยค่ะ ลักษณะเหมือนต้นบอนเนาะ เนี่ยค่ะ อู้ ลำต้นใสมาก สวยไหมคะ นี่คือแก้วสารพัดนึกอีก หนึ่งสายพันธุ์นะคะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ ต้นแก้วสารพัดนึกค่ะ จากฝั่งสวีเดนค่ะ